เป็นสิบสองบวกกับเท่าไหร่หกคูณหนึ่งเป็นหกเท่ากับสิบแปดออกซิเจนฝั่งขวาเป็นสิบแปดฝั่งซ้ายเป็น เท่าไหร่ ฝั่งซ้ายมีออกซิเจนกี่ตัวแล้วหก เอาสิบแปดมาลบกับหกเพื่อที่จะได้อะไร ได้ตัวนี้ไงเข้าใจเปล่า มันมีอยู่แล้วหกอะเนาะ ถูกเปล่าแสดงว่าตัวนี้สิบแปดลบหกเหลือสิบสองน้องสิบสองแต่ออกซิเจนมีห้อยสองก็เป็นสิบสองหารสองเป็นเท่าไหร่หก ไปฝึกดุลนะ โอเคหรือเปล่าไปฝึกดุลนะ ดังนั้นน้องดูการเปลี่ยนโมลของกลูโคสเป็นโมลของน้ำบรรทัดนี้การเปลี่ยนโมลของธาตุชนิดหนึ่งไปเป็นโมลของธาตุชนิดหนึ่งเอาอะไรเข้ามาช่วย สัมประสิทธิ์หน้าสมการเคมีเป็นเท่าไหร่ต่อเท่าไหร่ใส่ เท่าไหร่ ข้างบนเป็น หกน้ำมีหกอ่ะส่วนกลูโคสมีหนึ่งเป็นหกต่อหนึ่งเป็นไหมแบบเนี้ย เป็นหรือเปล่า สติกระเจิงแล้วไม่เอาแล้วตอนนี้ไม่เอาอะไรทั้งหลาย ถูกไหม ครูอะไรต่อเปลี่ยนลายโมลไปเป็นลายกรัมของน้ำข้างล่างเป็นโมลของน้ำหนึ่งโมลมีเท่าไหร่สิบแปดกรัม เข้าใจหรือเปล่า เฮ้ยเข้าใจหรือไม่เข้าใจ ง่ายไหม เออข้อสอบออกเงี้ย นี่คือ midterm แต่โจทย์ยากกว่านี้นะ ไปเจอข้อสอบอาจารย์เดี๋ยวแกก็อึ้งเอง โจทย์รูปแบบที่สอง เร็ว จบแล้วจะจบแล้วโจทย์รูปแบบที่สอง โจทย์รูปแบบที่สองน้องดู โจทย์รูปแบบที่สองเป็นโจทย์ที่เขาให้มา รู้ รู้สารตั้งต้นสองค่า แต่ถามหาตัวนี้กับตัวนี้ นี่คือโจทย์แบบกรณีที่สองน้องรู้ตัวตั้งปะ ว่าน้องจะใช้สี่เหลี่ยมหรือสามเหลี่ยมมาเป็นตัวตั้งรู้หรือไม่รู้ รู้หรือไม่รู้ ไม่รู้ว่าจะเอาตัวไหนเป็นตัวตั้งแสดงว่าในเรื่องนี้น้องต้องรู้อะไร ในเรื่องนี้น้องต้องรู้ว่า limiting reagent คืออะไร limiting agent คืออะไร กับ excess reagent คืออะไร Limiting reagent คือสารกำหนดปริมาณ ตัวนี้เป็นสารเหลือหรือมากเกินพอ Limiting reagent คือสารกำหนดปริมาณคือสารที่หมดก่อน ฟัง นี่สอนให้นะ สารกำหนดปริมาณต้องเป็นตัวตั้งเสมอ โอเคหรือเปล่า วิธีหาสารกำหนดปริมาณมันจะมีวิธีหนึ่งเดี๋ยวพี่จะสอนโจทย์ไปเลย โอเคไหมเพราะน้องรู้แล้วทุกสิ่งทุกอย่างในเรื่องนี้ฟังนะ น้องต้องรู้ตัวตั้ง แต่ตัวนี้สมการนี้น้องรู้ไหมว่าตัวไหนเป็นตัวตั้งสี่เหลี่ยมหรือสามเหลี่ยมรู้เปล่า รู้หรือไม่รู้ ไม่รู้ถูกไหม ดังนั้นจะมีวิธีหาสารกำหนดปริมาณเพิ่มเข้ามาอีกหนึ่งวิธี นอกนั้นทำตามเหมือนข้างบนแพทเทิร์นเดิมแบบนี้หมดเลย เมื่อรู้ตัวตั้งเอาตัวตั้งตั้งซะแล้วก็หาตัวอื่นหมดเลยเข้าใจหรือเปล่า เข้าใจไหม ดังนั้นน้องพอน้องรู้แล้วมาทำมาดูโจทย์เลย มาดูโจทย์เลยนะ เริ่มไม่อยู่กันไม่นิ่งแล้ว อยากจะกลับบ้านจะแย่แล้ว ไนโตรเจน สามสิบกรัมทำปฏิกิริยากับ ไฮโดรเจนหกสิบกรัม จง หา ว่าสารใด เป็นสารกำหนดปริมาณ สารใดเหลือ และ เหลือ กี่กรัม ถ้า จากการทดลอง เกิดผลิตภัณฑ์ ศูนย์จุดห้า กรัม จง หา ร้อยละ ผลได้ ของผลิตภัณฑ์ที่เกิดขึ้นนี้ พร้อมทั้งหา สารเอ่อเดี๋ยวก่อนสารผลิตภัณฑ์ที่เกิดขึ้นคืออะไร โจทย์เร็วๆโจทย์ข้อนี้เสร็จก็กลับแล้วแหละนะ สิบคะแนน ทำไม่ได้ก็ด่านะสิบคะแนน เกือบเปอร์เซ็นต์ จดเสร็จยัง จดเสร็จยังเร็วโจทย์ข้อสุดท้ายแล้วนะร้อยละผลได้น้องเปอร์เซ็นต์ร้อยละผลได้ตัวนี้หมายถึงอะไร เปอร์เซ็นต์ยิวมันคือเปอร์เซ็นต์ยิวมีค่าเท่ากับผลได้ตามจริงหารด้วยผลได้ตามทฤษฎีคูณด้วย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แจกใบคอมเมนต์แล้ว จดเสร็จยัง เสร็จยัง เสร็จแล้วนะเอาแล้วนะ มาดูขั้นแรกทำไงก่อนเขียนสมการเคมีก่อน เขียนสมการเคมีก่อนเร็วเขียนได้เป็นอะไร น้องได้ไปคอมเมนต์แล้วใช่ไหมเมนต์เลยอยากด่าอะไรด่านะไม่ว่ากัน พอพี่อ่านไป จริงๆพี่ไม่ซีเรียสจะได้ไปปรับปรุงไง ถูกไหมล่ะ เม้นอะไรอยากคอมเมนต์อะไรคอมเมนต์อยากด่าอะไรด่าอะไรอย่างเงี้ยเออด่า อ่ะเร็วมาตั้งใจฟังเร็ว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 จะปล่อยแล้วเร็ว เอาข้อนี้เสร็จเนี่ยอ่ะ น้องข้อนี้ไนโตรเจนทำปฏิกิริยากับไฮโดรเจนเกิดแอมโมเนียเห็นหรือยังเกิดแอมโมเนียทีนี้น้องมาดูต่อน้องจะพบว่าอะไรน้องจะพบว่าเขาบอกว่าไนโตรเจนสามสิบกรัมทำปฏิกิริยากับไฮโดรเจนหกสิบกรัมถูกหรือเปล่า ดังนั้นเขาต้องการหาตัวนี้ที่เกิดขึ้นแสดงว่าตรงนี้หนึ่งคะแนนตอบได้แล้วแอมโมเนียเกิดเป็นผลิตภัณฑ์ถูกเปล่าสารพิษที่เกิดขึ้นคือแอมโมเนียหนึ่งคะแนน ต่อมา น้องขั้นต่อมาเขียนสมการเคมีต้องทำอะไรก่อน ดุลสมการ ไนโตรเจน เอาไฮโดรเจนเลยก็ได้ไฮโดรเจนห้อยสองฝั่งนี้ห้อยสามแสดงว่าฝั่งนี้ต้องใส่ สามฝั่งนี้ต้องใส่สองตรงนี้ใส่อะไรหนึ่งเพราะว่าอะไรมันดุลครบแล้วถูกเปล่า ดังนั้นน้องตั้งใจฟังการหาสารกำหนดปริมาณตั้งใจฟังดีๆนะ นะถ้าเกิดน้องหาสารกำหนดปริมาณไม่ได้น้องทำตัวต่อไปไม่ได้ เข้าใจหรือเปล่า ทำไงน้องขั้นแรกน้องเปลี่ยนกรัมเป็นโมลทั้งคู่ ไนโตรเจนสามสิบกรัมเราต้องเทียบอะไร โมลเทียบเป็นโมล สัมประสิทธิ์เท่ากันไหมไม่เท่ากันเป็นหนึ่งต่อสามลองเทียบเป็นอะไรหนึ่งต่อหนึ่งเดี๋ยวนี้เปลี่ยนเป็นโมลก่อนเร็ว ตั้งใจฟังตั้งใจฟังไนโตรเจนเดี๋ยวค่อยคุยได้ไหม ตั้งใจฟังก่อนนิดนึงนะ พี่เริ่มเหนื่อยแล้วนะอ่ะ ไนโตรเจนสามสิบกรัมเปลี่ยนกรัมเป็นโมลซะโมลอยู่ข้างบนกรัมอยู่ข้างล่างถูกเปล่าหนึ่งโมลมีกี่กรัม ไนโตรเจนสิบสี่คูณสองเป็นยี่สิบแปด ได้เท่าไหร่มีใครเครื่องมีมีเครื่องคิดเลขไหมที่ได้เตรียมมา หนึ่งโมลมีสองกรัม สามสิบหารยี่สิบแปดเป็นเท่าไหร่ หนึ่งจุดศูนย์เจ็ดโมล หกสิบหารสองคือสามสิบโมลน้องอย่าพึ่งนะตรงนี้เป็นไนโตรเจนที่หาเป็นโมลได้แล้วใช่ไหม น้องฟังเลยต่อมาน้องดู เราเอาไนโตรเจนต่อไฮโดรเจนถูกเปล่ามันคือ หนึ่งจุดศูนย์เจ็ด โมลกับสามสิบโมลใช่ไหม น้องฟังนี่คือวิธีการเทียบการหาปริมาณสารเออเป็นแบบสารกำหนดปริมาณแบบนี้เป็นแบบเท่าไหร่ต่อเท่าไหร่ หนึ่งต่อสามป้าน้องเงยหน้าไปดูสมการเคมี เข้าใจไหมแบบนี้เป็นแบบหนึ่งต่อสามใช่ไหม ถูกเปล่าไนโตรเจนเป็นหนึ่งโมลส่วนไฮโดรเจนเป็นสามโมลเห็นเปล่ามันเทียบเป็นหนึ่งต่อสามถูกเปล่า หนึ่งต่อสามมันคือ หนึ่งจุดศูนย์เจ็ด ต่อ สามสิบ แต่การเทียบสารกำหนดปริมาณเทียบเป็นหนึ่งต่อสามได้ไหม ไม่ได้สัดส่วนมันไม่เท่ากันต้องเทียบเป็นแบบหนึ่งต่อหนึ่งแสดงว่าฝั่งนี้ต้องหารหนึ่งฝั่งนี้ต้องหารสามจะได้เป็น หนึ่งจุดศูนย์เจ็ด ต่อ สิบห้า แสดงว่าตัวไหนหมดก่อน ตัวนี้หมดก่อนตัวนี้เป็น limiting อะไรนะ อ๋อสามสิบสามหรือสิบ เออ limiting reagent ตัวนี้เป็นอะไร อี อาร์ ถูกเปล่า ถูกเปล่าได้แล้วนะแบบนี้เขาเรียกว่าแบบหนึ่งต่อหนึ่ง ห้ามเอาตัวนี้มาใช้ต่อนะ เงยหน้ามาก่อนห้ามเอาสองตัวนี้มาใช้ต่อ ห้ามเด็ดขาด โอเคเปล่าห้ามเอามาใช้ต่อเวลาทำให้ทำใหม่หมดเลย โอเคเปล่าทีนี้เมื่อน้องรู้แล้วเห็นป่ะน้องถ้าเกิดน้องไม่หาสารกำหนดปริมาณ limiting reagent น้องจะรู้ไหมว่าตัวไหนเป็นตัวตั้งก็ไม่รู้ดังนั้นถ้าเกิดใครหาตรงนี้ไม่ได้น้องก็จะทำต่อไปไม่ได้ เข้าใจป่ะเพราะตัวนี้แหละเอามาเป็นตัวตั้งน้อง ตัวนี้เป็นตัวตั้งตัวนี้เราไม่สนใจไม่ใช่ตัวตั้ง เข้าใจเปล่าทีนี้เริ่มเลยเราหาอะไรก่อน อ๋อน้องเพิ่มไปด้วยสารสารปฏิพันธ์ที่เกิดขึ้นคืออะไรแล้วเพิ่มโจทย์ไปอีกนิดนึง ว่าสารปฏิพันธ์ มีกี่กรัม เกิดขึ้นกี่กรัม ลืมลืม สิบคะแนนเนี่ยเนี้ยเกิดขึ้นกี่กรัมเพิ่มไปด้วยสารปฏิพันธ์เกิดขึ้นกี่กรัมทีนี้น้องหาก่อนหาอะไรก่อน ตั้งเลยหาผลิตภัณฑ์ก่อนเรารู้ว่าตัวไหนเป็น limiting agent ตั้งโจทย์รู้เรารู้กรัมของไนโตรเจนใช่ไหมเราต้องเอาตัวนี้ตั้งตัวนี้คือสารกำหนดปริมาณถูกหรือเปล่า ต่อมาต้องการหาอะไรกรัมของแอมโมเนียถูกเปล่า ใช่ไหมทำไงเปลี่ยนกรัมไนโตรเจนเป็นโมลของ ไนโตรเจนแล้วเปลี่ยนโมลไนโตรเจนเป็นโมลของอะไร แอมโมเนียแล้วเปลี่ยนโมลของแอมโมเนียเป็นกรัมของแอมโมเนีย pattern เดิมทำเป็นไหม ตั้งเลยก็เป็นไนโตรเจนเท่าไหร่ สามสิบกรัมคูณเปลี่ยนกรัมเป็นโมลโมลไนโตรเจนอยู่ข้างบนกรัมไนโตรเจนอยู่ข้างล่างหนึ่งโมลมีกี่กรัมยี่สิบแปดกรัมพี่บอกแล้วห้ามไปเอาข้างบนนี้มาทำต่อนะ เราตั้งใหม่หมดเลยทำนี้จะจะถู ต้องมากกว่าน้อง แต่ถ้าเกิดน้องจะทำต่อน้องต้องใช้ค่าไหนมาทำ ถ้าเกิดน้องเจอตัวนี้เป็นสารกำหนดปริมาณ น้องต้องเอาสามสิบโมลมาทำนะ ไม่ใช่เอาสิบโมลมาทำ ต้องเป็นสามสิบโมลมาทำต่อ ดังนั้นพี่ถึงได้บอกว่าให้ทำใหม่หมดเลย มันจะได้ไม่งง ตั้งใหม่หมดเลย ถูกเปล่า แต่เบอร์ว่ามันเป็นไนโตรเจนไง แกเอา หนึ่งจุดศูนย์เจ็ด ไปทำมันก็ฟุกถูกอีก ถูกปะล่ะ ดังนั้นตัวนี้เอาไนโตรเจนตั้งเหมือนเดิมอ่ะ แล้วก็คูณอะไรมา เปลี่ยนโมลของไนโตรเจนเป็นโมลของ แอมโมเนีย ข้างล่างเป็นโมลของไนโตรเจนเท่าไหร่ต่อเท่าไหร่ดูสมการเคมี แอมโมเนียเป็นสองโมลต่ออะไรไนโตรเจนคือหนึ่งโมลเนาะ เข้าใจหรือเปล่า คูณอะไรต่อ เปลี่ยนโมลเป็นกรัมเหมือนเดิมอ่ะ หนึ่งโมลมีแอมโมเนียกี่กรัม สิบเจ็ดกรัมจบ เข้าใจปะเสร็จแล้วแค่นี้ ตอบแล้วเนี่ย ตอบเลย เกิดอะไร เอ็น เอช สาม เกิดขึ้นเท่าไหร่กี่กรัม ไปกดเครื่องคิดเลขเอาเอง โอเคปะเฮ้ย กดเลยไม่ได้ มันเป็นข้อตอบ มันเป็นข้อตอบ กดข้อตอบแบบเปอร์เซ็นต์ยิว สามสิบคูณสองคูณสิบเจ็ดหารด้วยยี่สิบแปด สามสิบหกจุดสี่สามปะ ใช่ไหมได้เท่านี้นะ ดังนั้นน้องพอน้องได้เท่านี้แล้วทำไงทิ้งไว้ก่อนน้อง อ๋อน้องทำข้อนี้เลยได้ พอน้องหาสารผลิตภัณฑ์แล้วทำอะไรได้ น้องฟังนะ ถ้าเกิดโจทย์สั่งหาเปอร์เซ็นต์ยิวเมื่อไหร่ น้องต้องหาผลิตภัณฑ์ที่เกิดขึ้นให้ได้ก่อน เพราะเปอร์เซ็นต์ยิวนั้นเชื่อมกับผลิตภัณฑ์ที่เกิดขึ้นว่าเกิดขึ้นกี่กรัมต้องเอามาใช้ ดังนั้นเปอร์เซ็นต์ยิวที่น้องเห็นเนี่ยเขาบอกว่าจากผลการทดลองเกิดผลิตภัณฑ์ขึ้นเท่าไหร่ ศูนย์จุดห้า กรัมถูกหรือเปล่า ใช่ไหม จงหาร้อยละผลได้ของผลิตภัณฑ์ เปอร์เซ็นต์ยิวคือร้อยละผลได้มันก็คืออะไร ผลได้ตาม จริงหารด้วย ผลได้ตามทฤษฎีแล้วคูณด้วยหนึ่งร้อย น้องพี่ถามหน่อยแอมโมเนียตัวนี้คือผลได้ตามจริงหรือผลได้ตามทฤษฎีตอบ ตามจริงหรือตามทฤษฎี ใครตอบจริงผิด ผลได้ตามทฤษฎีคือสิ่งที่เราคำนวณมาน้องแต่ผลได้ตามจริงคืออะไร ผลการทดลองไม่ใช่เหรอ เข้าใจไหมเนี่ย เข้าใจใช่ไหมวงเล็บข้างบนด้วยตัวนี้คือผลได้ตาม ทฤษฎีจะได้ไม่งง เท่ากับเท่าไหร่ ตอบเลยเท่าไหร่ เท่าไหร่ ศูนย์จุดห้า กรัมหาร สามสิบหกจุดสี่สาม กรัม คูณ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ตอบแล้ว ง่ายไหม ง่ายไหม ไม่ง่ายเลย ง่ายจะตาย เข้าใจหรือเปล่า เข้าใจหรือเปล่าเร็วจะจบแล้วเนี่ย เหลือโจทย์ข้อสุดท้ายแล้ว ข้อไหน เหลืออะไรสารเหลือไม่ใช่หรอ หาสารเหลือหายังไง น้องรู้อะไรก่อน รู้ limiting reagent ถูกเปล่า ตั้งเลยกรัมของไนโตรเจนเป็นตัวตั้งแน่นอน หาอะไร ไฮโดรเจนเป็นสารเหลือใช่ไหม ก็หากรัมของไฮโดรเจนที่เกิดขึ้นมา เพราะว่าเริ่มต้นเขาใส่ไปเท่าไหร่ สามสิบ แต่รู้ว่าที่ใช้ไปรู้ไหม ไม่รู้ เพราะตัวนี้คือที่ใช้ไปทำปฏิกิริยา ไม่รู้ เปลี่ยนกรัมของไนโตรเจนเป็นอะไร โมลของไนโตรเจน เปลี่ยนโมลของไนโตรเจนเป็นโมลของไฮโดรเจน แล้วเปลี่ยนเป็นกรัมของไฮโดรเจน เข้าใจหรือไม่เข้าใจ ทำแบบนี้เหมือนเดิม ดังนั้นน้องเห็นแล้วหรือยังว่าสารกำหนดปริมาณจำเป็นต่อทุกๆอัน เพราะมันคือตัวตั้งของทั้งหมดในการหาถูกหรือเปล่า เข้าใจแล้วนะ ดังนั้นต่อมาทำไงต่อ ตั้งเลยไนโตรเจนเท่าไหร่ ไนโตรเจนเท่าไหร่ สามสิบ กรัม คูณ หนึ่งโมลเหมือนเดิมของไนโตรเจนหารด้วย ยี่สิบแปด กรัม ถูกเปล่า คูณอะไรอีก เปลี่ยนโมลของไนโตรเจนเป็นโมลของไฮโดรเจน ข้างล่างเป็นโมลของไนโตรเจน เท่าไหร่ต่อเท่าไหร่ตอบ ข้างบนเป็นกี่โมล ดูสัมประสิทธิ์นะจำนวนโมลสิเป็นกี่โมล สามต่อ หนึ่งโมล ถูกหรือเปล่า คูณอะไรเข้าไปอีก เปลี่ยนเป็นกรัมของไฮโดรเจน โมลของไฮโดรเจน ดังนั้นเป็นสองต่อหนึ่ง เพราะหนึ่งโมลไฮโดรเจนมีกี่กรัม สองกรัม เพราะไฮโดรเจนมีหนึ่ง หนึ่งคูณสอง ให้สองตัวเป็นสองกรัม เท่ากับ หกจุดสี่สาม กรัมของไฮโดรเจน ดังนั้นน้องตัวนี้คือที่ใช้ไปใช่เปล่า ที่ใช้ไปทำปฏิกิริยากับอะไร ไนโตรเจนถูกไหม แสดงว่า แสดงว่าไนโตรเจน สามสิบ กรัม ใช้ไป ใช้ไปทำปฏิกิริยากับไฮโดรเจนกี่กรัม หกจุดสี่สาม กรัมเอง ดังนั้นตอบสารเหลือ ไฮโดรเจนเหลือกี่กรัมตอบ เริ่มต้นใส่ไปเท่าไหร่ดูโจทย์ เริ่มต้นใส่ไปเท่าไหร่ เริ่มต้นใส่ไปเท่าไหร่ หกสิบ ถูกเปล่าเนี่ย จากโจทย์อะเริ่มต้นใส่ไปหกสิบ ลบเท่าไหร่ออกไป หกจุดสี่สาม เท่ากับเท่าไหร่ ห้าสิบ สามจุดเท่าไหร่ ห้าเจ็ดป่ะกรัม ห้าสิบสามจุดห้าเจ็ดกรัมเปล่า เฮ้ยเข้าใจหรือไม่เข้าใจเนี่ย เข้าใจใช่ไหมออกมาสิบคะแนนเนี่ย ไปตอบด้วยนะสารกำหนดปริมาณคือไนโตรเจนห้ามลืมสารเหลือคือไฮโดรเจนเหลือกี่กรัมก็ตอบเท่านี้โอเคเปล่า โอเคนะจบเรื่องปริมาณสารสัมพันธ์ เรื่องแก๊สสอนไม่ทัน เอกชนเหรอ มีพวกนี้นี่ อ้าว โอเคหมดแล้วแหละมีใครจะถามอะไรหรือเปล่า น้อง ไม่น้องบอกไว้ก่อนนะให้จดอะไรนะเบอร์ ไอเฟซบุ๊กแล้วนะแล้วไม่ต้องไปตามหานะ มีคนไปตามหาพี่ด้วยนะบอกไว้ก่อนแต่ละรุ่นแต่ละรุ่นเนี่ยแต่ละเทอมแต่ละเทอมมันแล้วหาตัวไม่เจอ เพราะว่าอะไรมันจะมันจะอะไรนะถามเคมีเนี่ยแหละน้องแล้วมันติดต่อไม่ได้ ดังนั้นบอกแล้วนะจดเบอร์จดอะไรไปเรียบร้อยแล้วมีอะไรก็ถามไปถามในเฟซบุ๊กก็ได้ให้ไปแล้วนี่ ถูกหรือเปล่าแล้วไม่เจอแล้วนะแล้วอย่าคิดว่าพี่มีเวลาให้นะเว้ยบอกไว้ก่อนไม่เจอแล้วนะ ใครยังไม่มีไหมมีไหมมีหรือไม่มี เข้าไปเฟซบุ๊กก็ได้เนี่ยเป็นเพจเนี่ย
ปิดปิด เจ็บปิด
ไม่ต้องมาถามหาแล้วนะโทรมาถามได้พี่ไม่ให้แล้วนะเว้ยบอกไว้ก่อน โอเคเปล่า ถามได้เข้าไปถามในนี้ได้บอกไว้ก่อนนะ ไม่ต้องไปตามหาที่หลังนะเว้ยให้ไปแล้ว แล้วก็ทุกรุ่นเลยอ่ะชอบไปตามหาตามหาก็ไม่เจอตัวตลอดนะบอกก่อนหายตัวได้อ่ะนิดนึง
นี่อยู่นี่อยู่นี่คำถามนี่